สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ
ถ้าใครเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยนะครับคงจะเคยได้ยินชื่อเจ้าหนูมิไฮลอ มูดริกแนวรุกตัวจี๊ดจ๊าดของชัคเตอร์โดเนตมาบ้างนะครับนี่คือเด็กเทพแห่งยูเครนครับนักเตะคนนี้เนี่ยมีโอกาสก้าวขึ้นไปเป็นแข้งระดับโลกต่อจากอังเดรเชฟเชนโกเพราะเขาตกเป็นข่าวกับไอ้ปืนใหญ่มาตลอดในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมาแต่ก็คงมีอีกหลายคนนะครับที่ไม่เคยได้ยินชื่อเจ้าหนูคนนี้มาก่อนดังนั้นก่อนที่มิไฮลอ มูดริกจะโด่งดังกลายเป็นดาวจรัสแสงมาลองทำความรู้จักนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกันให้มากกว่านี้ดีกว่าครับว่าทำไมบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ถึงอยากได้ตัวมาร่วมทัพโดยเฉพาะกับอาร์เซนอลครับไปกันที่จุดเริ่มต้นเลยครับมิไคลอ มูดริกลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ห้า มกราคมปี สองพันหนึ่ง ณ เมืองคลาสโนกาแห่งกรุงเคียฟประเทศยูเครนครับเจ้าตัวเริ่มฝึกฝนกับฟุตบอลอย่างจริงจังเมื่ออายุ เก้า ขวบ โดยเข้าไปอยู่กับอะคาเดมี่เมตาลิสคาคีฟเขาใช้เวลาตั้งไข่ในเส้นทางสายลูกหนังกับทีมนี้อยู่ สี่ ปี ก่อนจะย้ายไปอยู่กับเดเนโปรเปสตรอฟเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้กล้าแข็งมากยิ่งขึ้นครับและกับสโมสรเดเนโปรถือว่ามิไฮลอ มูดริกพัฒนาไปไกลมากเขาได้มีโอกาสติดทีมชาติยูเครนรุ่น ยู สิบห้า และ ยู สิบหก พรสวรรค์เรื่องฝีเท้ารับรู้ไปถึงชัคเตอร์โดเนตสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกยูเครนหนึ่งในทีมที่มีอะคาเดมี่ดีที่สุดในโลกทำให้มูดริกอยู่กับเดนิโปรได้แค่ สอง ปี ก่อนจะย้ายมาอยู่กับระบบเยาวชนชัคเตอร์โดเนตเมื่อปี สองพันสิบหก นั่นเองครับประเด็นต่อมาครับจากดาวรุ่งถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ด้วยความที่ฝีเท้านั้นเก่งกาจเกินอายุครับทำให้มูดริกได้ขึ้นมาต่อยข้ามรุ่นก้าวขึ้นมามีชื่อติดทีมชุดใหญ่ของชัคเตอร์โดเนตในยุคของเปาโลฟอนเซกาหลังเล่นอยู่ในทีมเยาวชนเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นและมูดริกได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่เมื่อตอนอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ขวบในศึกยูเครนครับเจอกับโอลิมปิกโดเนตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันสิบแปด ครับทุกอย่างนี่เหมือนว่ามูดริกมีอนาคตที่สดใสรออยู่นะครับแต่กระนั้นเพียงแค่เขาลงสนามให้กับชัคเตอร์ชุดใหญ่ก็ถูกส่งกลับไปอยู่กับทีมเยาวชนทันทีครับเนื่องจากเจ้าตัวดูจะมีปัญหาเรื่องทัศนคติบางครั้งเนี่ยเขาไม่พยายามฟังสิ่งที่โค้ชบอกเลยครับทารัสเตปาเนนโกกัปตันทีมชัคเตอร์โดเนตเคยกล่าวถึงมูดริกหลังลงนัดแรกให้กับทีมชุดใหญ่ไว้ว่าทัศนคติของเขาที่มีต่อตัวผมมันดูไม่ค่อยดีสำหรับนักเตะอายุยังน้อยบางครั้งเขาก็ไม่ฟังสิ่งที่โค้ชบอกเลยดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการขัดขวางหรือหยุดการพัฒนาของมูดริกทางชัคเตอร์จึงตัดสินใจส่งเจ้าตัวไปให้กับอาร์เซนอลเคียฟและเดสนาเซนาฮีฟยืมตัวทีมละหนึ่งซีซั่นซึ่งมันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับเพราะการกลับมาอยู่กับชัคเตอร์อีกครั้งนั้นมันทำให้ attitude ของเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นซึ่งสุดท้ายมูดริกได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักและกลายเป็นคนสำคัญของชัคเตอร์ในแบบที่ปัจจุบันเป็นอยู่ครับไปดูกันต่อนะครับว่าจุดเด่นของมูดริชมีอะไรบ้างมูดริกเกิดและเติบโตเพื่อเล่นเป็นตัวริมเส้นมาโดยเฉพาะครับดังนั้นในตำแหน่งนี้เนี่ยต้องขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความไวอันจัดจ้านอยู่แล้วต่อให้เขาจะมีบอลอยู่กับเท้าหรือไม่แต่สปีดขณะก้าววิ่งไปข้างหน้าความเร็วแทบไม่ต่างกันเลยครับมูดริกนั้นถนัดเล่นในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายเขามีสไตล์ที่ชอบถ่างออกไปรับบอลตรงริมเส้นมากกว่าจะหุบตัวเองเข้ามาอยู่ด้านในสปีดของเขาเร็วเหนือนรกจริงๆนะครับวิ่งกระชากหนีคู่แข่งได้เป็นชิ้นๆหากเป็นวินนิ่งแล้วก็ก็ต้องบอกว่าสปีดเนี่ยเอาไปเต็มเก้าสิบเก้าเลยแหละครับเทคนิคและทักษะการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคู่แข่งก็ไม่ธรรมดาเป็นคนที่เอาตัวรอดเวลาโดน pressing ได้เก่งมากและมักมีทีเด็ดจากการเลี้ยงตัดเข้าในเพื่อยิงประตูเหมือนลูกสุดของอาร์เจน ร็อบเบนที่สำคัญครับมูดริกมีจุดเด่นที่สามารถยิงฟรีคิกได้ดีอีกด้วยประเด็นต่อมาเขาแจ้งเกิดบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ถึงแม้ว่าชัคเตอร์จะไม่ได้ไปต่อในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบน็อกเอาท์เนื่องจากชนะได้เพียงแค่นัดเดียวจาก หก นัด แต่กระนั้นครับก็นับว่ามูดริกนั้นทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจริงๆโดยเฉพาะเกมที่บุกไปถล่มไลป์ซิกทีมชั้นนำจากบุนเดสลีกาเยอรมันถึง สี่หนึ่ง โดยวันนั้นเขาทำได้ หนึ่ง ประตูพร้อมกับอีก สอง แอสซิสต์ต่อให้หลังจากนั้นครับอีก ห้า นัดเนี่ยชัคเตอร์จะไม่ชนะใครเลย แต่ว่ามูดริกก็ทำได้อีก สอง ประตู ในเกมที่ชัคเตอร์นั้นเจอกับเซลติกซึ่งหนึ่งในลูกที่เขายิงใส่เซลติกนั้นมีจังหวะที่เขาเปลี่ยนจากรับเป็นรุกใช้สปีดอันจัดจ้านเล่นงานแนวรับคู่แข่งจนได้ประตูรวมถึงเกมที่สร้างปัญหาให้กับแนวรับเรอัลมาดริดทำให้มีหลายสโมสรจับตามองกันเป็นประกายเลยนะครับ โดยเฉพาะกับอาร์เซนอลที่อยากได้นักเตะรายนี้เหลือเกิน เพราะมองว่าเจ้าหนูคนนี้มันมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมาเป็นแข้งระดับท็อปของยุโรป ไม่ใช่แค่ในเกมยุโรปเท่านั้นนะครับ เพราะผลงานจากเวทีพรีเมียร์ลีกยูเครนมูดริกซัดไปแล้ว เจ็ด ประตู พร้อมนำเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ตแอสซิสต์ด้วยการจ่ายเพื่อนไปแล้ว เจ็ด ครั้งจากการลงเล่นแค่ สิบสอง นัดเท่านั้น ครั้งหนึ่งครับโรเบโตเดซบีอดีตกุนซือชัคเตอร์โดเนตสเคยกล่าวถึงมูดริกเอาไว้เมื่อซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ว่ามิไฮลอ มูดริกคือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุด ถ้าผมไม่สามารถพาเขาไปในระดับสูงได้ ผมถือว่าผมล้มเหลวเลยล่ะ ประเด็นสุดท้ายครับติดทีมชาติยูเครนรอสานต่ออังเดรเชฟเชนโกหากพูดถึงตำนานทีมชาติยูเครนชื่อแรกที่จะแวบเข้ามาในหัวเลยคืออังเดรเชฟเชนโกอดีตดาวยิงอันลือเลื่องของเอซีมิลานซึ่งนับตั้งแต่หมดยุคเชว่ายังไม่มีใครก้าวไปถึงระดับท็อปของยุโรปได้อีกเลยจนแฟนบอลเนี่ยนะครับพุ่งเป้ามาที่เจ้าหนูมิไฮลอ มูดริกนี่แหละฮะด้วยฝีเท้าอันยอดเยี่ยมของมูดริกทำให้เขาถูกเรียกติดทีมชาติยูเครนชุดใหญ่ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นช่วงที่ยูเครนนั้นเจอภาวะสงครามกับประเทศรัสเซียการสูญเสียอาจส่งผลต่อสภาพจิตใจของเขาแต่มันไม่ได้ทำให้ฝีเท้าของเขาตกลงไปเลยนะครับเพราะแค่เกมแรกที่ลงสนามเกมอุ่นเครื่องพบกับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคเขาก็ยิงประตูได้ทันทีปัจจุบันครับมูดริกรับใช้ยูเคมาแล้ว แปด นัดได้ลงเล่นทั้งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกและยูฟ่าเนชั่นลีกซึ่งมันจะเป็นประสบการณ์อันดีเยี่ยมที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเพื่อพายูเครนกลับไปสร้างชื่อเสียงอีกครั้งในเวทีระดับนานาชาติและนี่คือประวัติคร่าวๆของมิไฮลอ มูดริกเด็กเทพยูเครนที่อาร์เซนอลให้ความสนใจก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ปืนใหญ่พร้อมจะทุ่มทุนคว้านักเตะรายนี้มาร่วมทีมในตลาดมกราคมเลยหรือไม่เพราะชั่วโมงนี้แข้งดาวรุ่งฝีเท้ายอดเยี่ยมของไอ้ปืนใหญ่ก็มีอยู่เต็มกระบุงดังนั้นการมาของมูดริกก็อาจจะไม่ได้การันตีตัวจริงเช่นกันแหละครับ
สนับสนุนโดยตูมตามขนมอบกรอบรสข้าวโพดโคตรอร่อยพร้อมปลดปล่อยให้ลิ้มลองแล้ววันนี้ทุกร้านค้าดังทั่วประเทศ